ไขข้อสงสัยการปฏิบัติธรรม สวัสดีครับอาจารย์
师父好，我妈妈在我小时候就抛家弃子，
แม่ของฉันทิ้งครอบครัวไป เมื่อฉันยังเป็นเด็ก ถ้าฉันได้สวดมนต์ให้แม่
我念佛给妈妈，她会愿意接受吗？
แม่จะยอมรับไหมครับ
首先，呃，我觉得很感动啊。
ก่อนอื่นอาจารย์รู้สึกประทับใจมาก ไม่ว่าตอนนี้คุณแม่จะเป็นยังไง
无论妈妈现在是怎样，
แต่จิตวิญญาณของท่านต้องยินดีเป็นอย่างยิ่งที่คุณสวดมนต์เพื่อเธอ
她的精神世界一定是非常欢喜接受你为她念，
ไม่ว่าจะอยู่หรือไม่อยู่บนโลกใบนี้ท่านต้องมีความสุขมากแน่ๆ
无论在世还是不在世，她一定是非常的开心的，
เพราะการบำเพ็ญเพียรเช่นนี้และศีลธรรมเช่นนี้
因为这种修为、这种道德是你的
เป็นคุณลักษณะที่สูงส่งของคุณ
一种高尚的这个人格，
ยังขอให้พระพุทธเจ้าคุ้มครองแม่
哎，有求佛对她的保佑
ท่านต้องดีใจมากๆเลย
啊，那她非常非常的欢喜。
ถึงแม้ตอนที่ท่านยังเป็นสาวทิ้งพวกคุณไว้ไม่สนใจแล้วจากไป
那么他在年轻的时候把你们抛下不管了就走了，
อาจารย์คิดว่าคงมีความหนักใจของท่าน
我想有他的苦衷，
หรือว่ามีความจำเป็นบางอย่างอาจมีความอวิชชาของท่านอยู่ในนั้นด้วย
或者是有他的无奈，或者也有他的无知，都在里头。
บางคนก็จะแบบว่าดูถูก
有些就是说，哎，嫌嫌这个
ว่าสามีคนนี้ยากจนไม่อยู่ด้วยแล้ว
丈夫呃贫苦，我不跟你了，我要跟
ฉันจะไปกับผู้ชายที่ดีกว่า
更棒的男人走了，
แล้วจากไป
这也是他的错误，也是他的无知，
นี่ก็เป็นความผิดและความเขลาของเธอเช่นกัน
啊，就缺少对善良的学习，
ขาดการเรียนรู้เรื่องความเมตตา
嗯，更应该为他念佛。因为她是你的妈妈，她是你的亲人，
ยิ่งต้องสวดมนต์ให้ท่าน เพราะท่านเป็นแม่ของคุณเป็นครอบครัวของคุณ ความกตัญญูที่แท้จริง
所以真正的孝敬
ไม่ใช่ความจงรักภักดีที่โง่เขลาแม่อยากกินอะไรก็ซื้อให้กินใช่ไหมพ่อชอบดื่มเหล้าก็ซื้อเหล้าให้พ่อ
不是愚忠于孝，说你爱吃啥我就给你买啥，是吧？老爸爱喝酒我就买酒，那你老爸爱吸毒呢？
แล้วถ้าพ่อชอบยาเสพติดล่ะ จะไปซื้อยาเสพติดไหมพ่อคงไม่ได้
你不能给他买毒品呢。
ความกตัญญูที่แท้จริงคือให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่เขา
真正的孝顺，将最美好的给他，
แต่ไม่ใช่ตอบสนองความมากๆอยากได้ของเขา
而不是满足他最初级的欲望，啊，这个千万要懂得哈，
อันนี้ต้องรู้เอาไว้ ให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่เขา
把最好的给他。
สิ่งที่ดีที่สุดในที่นี้คืออะไร
千万记住，这个好是什么？
ก็คือไม่ใช่สิ่งที่พ่อแม่ท่านชอบ
不是爸妈的喜喜好的东西，
แต่เป็นการมอบสิ่งที่ดีกับเขาจริงๆ
而是对他真好的东西
ดังนั้นการสวดมนต์ให้พ่อแม่
所以给爸妈念佛，无论他是什么样的爸妈，
ไม่ว่าท่านจะเป็นพ่อแม่แบบไหน ก็ถือว่าเราเป็นลูกที่รู้คุณ
那都是你这太懂事了，功德无量
บุญกุศลแผ่ไม่จำกัด
啊，非常好。
ดีมากๆ